เปิดสาเหตุ สงกรานต์บาดเจ็บสาหัสเข้า ICU ซ้ำต้องเจาะคอ เพจดังจอมเผือกอย่างเจ๊มอย 108 ออกมาเปิดเผยสาเหตุที่สงกรานต์เตชะณรงค์ป่วย จนต้องเข้ารับการรักษาตัวใน ICU นานนับสัปดาห์หลังจากที่เจ้าตัวออกมาเปิดเผยผ่านสตอรี่ IG ว่า ICU มา 7 วันได้เวลากลับมาดูแลสุขภาพครับ แม่มาเยี่ยมบอกแม่ไม่ต้องห่วงแล้วแข็งแรงมากตอนนี้มีอะไหล่ไทเทเนียมเพิ่มขึ้นอีกชิ้น ขอบพระคุณจากใจจริงคุณหมอทุกท่านและคุณพยาบาลทุกท่านที่ช่วยกรุณาดูแลผมเป็นอย่างดีครับ กว่าเฟซไอดีจะจำผมได้ โดยเจ๊มอยระบุว่าขอให้พี่สงหายไวๆรู้มาว่าพี่แกประสบอุบัติเหตุปั่นจักรยานชนกับรถกระบะที่เขาใหญ่ ปอดทะลุซี่โครงหักจนเจาะคอรักษาตัวในห้อง ICU แต่ตอนนี้ดีขึ้นแล้วจ้าท่ามกลางชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์อวยพรให้หายป่วยในเร็ววัน